สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ผมมาสาธิตและแนะนำนะครับผม เมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้ Set up Server เรียบร้อยแล้ว รันเรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี นี้เรามาทำเกี่ยวกับ Route กันนะครับ ก็คือการสร้าง เอ พี ไอ นะครับผมเวลามีคนเรียก Endpoint อะไรขึ้นมานะครับ เรียกผ่านนี้ผ่านนี้ก็ให้แสดงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะครับผม วิธีการใช้ route นะครับผมเดี๋ยวผมขอเขียนตรงนี้เนาะผมขออนุญาตคอมเมนต์ไว้นะครับผม วิธีใช้นะครับผมผมจะไม่ได้เขียนที่หน้านี้หรอกแต่ผมจะแสดงให้ดูก่อนนะครับผมว่าวิธีใช้ก็คือ app จุด get เวลามีคนเรียกมาที่พอร์ตตัว สามพัน เนี่ยนะครับผม ให้ทำอะไรนะครับผมก็จะมี request กับ response นะครับผม เป็น arrow function อย่างนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ ให้ทำอะไรดีให้ res send ให้ response นะครับผม res send ข้อความออกไป มันจะมี res send res json res status โอ้มีหลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมผมค่อยๆ อธิบายไปก็แล้วกันนะครับ ให้แสดงข้อความว่า hello hello เอ พี ไอ รอยไทยนะครับผม สมมุติอย่างนี้ง่ายๆ เรารันอยู่บนพอร์ต สามพัน ใช่ไหมฮะ ลองดูนะครับ localhost port สามพัน นี่ localhost port สามพัน localhost port เราลองเรียกดู method get เป็น method ที่เรียกง่ายที่สุดแล้วก็คือการ refresh ที่เว็บเบราว์เซอร์ธรรมดานะครับ ถ้า put post delete อะไรพวกนี้ remove พวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ใช้ postman กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับตัว postman นะครับ อ่า เอ พี ไอ ข้อมูลก็มาแล้ว มาแล้วเห็นไหมฮะ ห้าห้า save ปุ๊บเซิร์ฟเวอร์เขาจะรันอัตโนมัติเนาะนะ ผมจะลองเปิดคอนโซลไว้ตรงนี้ ผมจะลอง refresh ดู ปึ๊บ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 เห็นไหมฮะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนิ่งเลยนะครับผม ตัว middleware ที่จะเข้ามาแสดง log ในการ get post put post ตรงนี้นะครับผมคือตัว Morgan ตัวนี้นะครับผมใช้งานอย่างไรล่ะ Morgan นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศไว้ด้านบนนะครับผมการใช้ Morgan เนาะ เขาจะเรียกว่าตัว middleware นะครับ middleware ก็คือ ทำงานทำงานด้วยทำงานทำฉันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้ค่อยๆได้ซึมซับไปตอนใช้ตัวล็อกอินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Morgan กันก่อนนะครับผมวิธีใช้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ทีละตัวเนาะ middle หรือจะเอามาหมดเลยดี เอามาหมดเลยแล้วกันมีแค่สามตัวเองที่เราที่เรา import เข้ามาเนี่ยสามประสานเดี๋ยวเรียกใช้ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ก็วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ เราประกาศตัวแปรคำว่าแอปเนี่ยมารับ express อยู่แล้ว วิธีใช้ก็ app จุด use use เลยนะครับผม use อะไรใช้อะไรนะครับผมก็จะเป็นตัว Morgan Morgan เขาก็จะมี option มากมายเห็นไหมฮะ combine common dev short tiny อะไรพวกนี้เราใช้ dev อ่าโอเค ลองแค่นี้ก่อน ลองแค่นี้ก่อนนะครับ dev คืออะไร เดี๋ยวผมจะลอง refresh อีกรอบหนึ่ง จากเมื่อครั้งที่แล้ว refresh แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ อี พี นี้ผมกด เอฟ ห้า รัวๆนะครับผม เขาก็จะบอก log เกี่ยวกับว่า เอ๊ะ มีใครทำอะไรกับตัว เอ พี ไอ ของเรานะครับ การ refresh บนเว็บเบราว์เซอร์คือการ get ข้อมูลเนาะ get path ของเราเนาะ อ่ะ ไหนๆก็ middleware แล้วเอาให้จบเลยอีก สอง ตัวนะครับผม นั่นก็คือตัว app use ตัว body ตัวนี้เอาไว้จัดการเกี่ยวกับ request ที่ส่งมาหลังบ้านนะครับผม ผมเจอกับตัวเลยคือการ การใช้ไอตัว <laughs> limit นะครับ เขาจะมี option ตรงนี้ limit คือถ้าไม่ได้กำหนดเนี่ย หรือกำหนดน้อยไปเนี่ย เวลาเรามี request ข้อมูลมาเยอะนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เขาจะไม่ไม่ยอมนะ ไม่ยอม ให้เรากำหนดไว้ด้วยนะครับ บางทีเรามีการรับส่งข้อมูลในปริมาณมากๆเนี่ยก็ใส่สัก ยี่สิบ เมกก็ได้นะครับผม ยี่สิบ เมกก็ได้ เป็นเป็น default ไว้ก่อนนะครับ ใครอยากแบบ safe safe หน่อยก็ใส่น้อยๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่มาจากหน้าบ้านมาเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เดี๋ยวอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราได้ใช้งานเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาปรับแต่งตัวนี้กันนะครับอ่ะตัวต่อไปอะไรอีกแล้วนะพี่ท่าน CORS CORS ก็คือการจัดการเกี่ยวกับการดึง เอ พี ไอ ต่างๆ จากเว็บนอก หรือว่าบางทีเราดึงมามันติด CORS Origin นะครับผม ตัวตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะครับผมอ่าโอเคสำหรับ สามประสาน middleware ของเรา ต่อไปตัว route เนี่ย บางทีเราไม่ได้มีแค่ path เดียว ถ้าสมมุติเรามีเป็น สิบ path เราก็จะต้องแยกลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะย้าย เราจะย้ายตัว route ตัวนี้กันนะครับ ไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ไปไว้อีกไฟล์หนึ่ง ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่อว่า route โฟลเดอร์นะ โฟลเดอร์นะครับผม R O U T E ผมเติม S ไปด้วยเนาะ มีหลาย route <laughs> ผมก็สร้างไฟล์ง่ายๆขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับผมว่า เอ พี ไอ ดอท เจ เอส อ่ะ เอ พี ไอ ดอท เจ เอส แล้วใช้งานอย่างไรนะครับ ใช้งานอย่างไร นี่เนาะ อยู่ในโฟลเดอร์ route นะครับผม ผมก็ประกาศตัวแปรก่อนมามาก่อนเลยนะครับ express มาก่อนเลย เท่ากับ require expressJS นะครับผม แล้วก็ประกาศตัวแปร router ขึ้นมา router ขึ้นมา ใช้อะไรครับ ใช้ express จุด จุด router ปึ๊บ เราก็จะเอาตัวแปร router เนี่ยไปใช้งานต่อนะครับผม ก่อนจะไปเขียน router นะครับ ก่อนจะไปเขียน route อะไรเส้นทางของเราเนี่ย เรา export module ก่อนนะครับ export ก็คือบรรทัดล่างสุดนะครับ export ไฟล์นี้ออกไปนะครับผม module จุด export export มี s นะครับผมแล้วก็ใส่ router โอเค ทีนี้ไฟล์ไฟล์ Server เราก็จะเรียกใช้ ใช้เส้นทางใน path นี้ได้พูดกันง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปย้ายไปที่ตัวไฟล์ Server เนาะเดี๋ยวเราย้ายโค้ดตัวนี้ของเรา ตัวนี้เนาะเอามาไว้ตรงนี้ ได้แล้วนะฮะ ได้แล้วนะ เกือบได้แล้ว เกือบได้คำว่าแอปที่อยู่หน้าแรก เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Router โอ้โห รถมา รถ โอเค รอบนี้ผม stop ทันนะครับผม นึกว่านั่งอยู่ในสนาม MotoGP นะครับผม โอ้โห เปลี่ยนคำว่าแอปที่เราก็มาจากหน้าแรกเป็นคำว่า Router นะครับผมอ่ะเรียกได้ไหมล่ะ ใช้งานได้หรือยัง Error นะครับผมอ่ะลองเรียกดู Error แน่นอนปาบเขาหาไม่เจอ เราเราสร้างแล้วแต่เรายังไม่ได้เรียกใช้นะครับผมไปเรียกใช้อย่างไรนะครับผมเรียกใช้ที่ไฟล์ server dot js นะครับเรียกใช้ที่ตัว server dot js นะครับวิธีเรียกใช้ก็ไม่ยากนะครับ ผมจะพาทำวิธีแบบ auto auto เนาะแต่เดี๋ยวเราดูแบบวิธีธรรมดาก่อนนะครับผมเผื่อท่านใดที่อยากใช้แบบนี้นะครับผมผมจะแสดงให้ดู สอง วิธีนะครับผมแต่ผมจะใช้วิธีที่ สอง นะ วิธีที่ import auto นะครับ วิธีใช้นะครับผมก็ app จุด use เราจะกำหนด path ว่าอะไรดีว่า เอ พี ไอ เนาะว่า เอ พี ไอ ง่ายๆก็คือวิธีเรียกใช้ไงนะครับผมเราก็จะเรียกใช้ เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ไว้นะครับ นี่แล้วก็ตามด้วย เอ พี ไอ แล้วตรงนี้ก็ตามด้วย path ที่เราตั้งตรงนี้อาจอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมพากลับมาทำเดี๋ยวเราดูที่ตัวไฟล์ server dot js ก่อนนะครับ ยังไงต่ออ่ะจุดดิตรงนี้เนี่ย require หรือยัง require ไฟล์อยู่ที่ไหน อยู่ที่โฟลเดอร์ root ไฟล์ไหน เอ พี ไอ ใช้ได้หรือยังอ่ะลองดูลองดู ลอง refresh ดู นิ่งเปี้ย error นะครับผม เอ พี ไอ F เกินเกินอ่ะผมกด save แล้วเนาะอ่ะผมลอง run ดูอีกทีนึง นิ่งเปี้ย เอ้า นิ่ง ถูกต้อง path ผิด โอ้ path ที่เรียกนะผิด path ในโปรแกรมนะน่าจะถูกแล้วแหละนะครับผม เอ พี ไอ ห้า มาแล้ว เอ พี ไอ ห้าห้ารอยไถมาจากคำนี้นะครับ เอ พี ไอ มาจากคำนี้ ข้างหลังต่อท้ายเนี่ยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปที่ไฟล์ เอ พี ไอ ในโฟลเดอร์ root เนาะตรงนี้เนาะ ก็คือคำนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตก๊อปมาอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ผมใส่คำว่ารอยไถ Hello Hello หกหกหก ตรงนี้ก็ต้องเรียกเป็น เอ พี ไอ slash รอยไถ มาไหมเนาะนั่นแน่ ได้อยู่นะ เข้าท่าอยู่นะ เห็นไหมฮะ ได้นะครับผมได้ ใช้งานได้นะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง เรามีกี่ เอ พี ไอ เราก็เรียงไป เรียงไป เรียงไป บางทีเรามีหลาย เอ พี ไอ นะครับ เราอยากทำเกี่ยวกับการ Authent การ CRUD project นี้ CRUD project นี้จะเริ่มเยอะนะครับผม ผมกลับมาที่ไฟล์ server dot js นะครับผม บางทีไฟล์ใน root เนี่ยเยอะ ผมจะพา import auto นี่เป็นวิธีที่สองนะครับผม ผมจะไม่เขียนตัวนี้ ผมจะไม่เขียนแบบนี้นะครับผม แล้วเขียนอย่างไรนะครับผม อันนี้วิธีที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมพาทำวิธีที่สอง ผมชอบใช้วิธีนี้นะครับผม คือการอ่า read file auto เลย สิ่งแรกที่เราจะต้องนำเข้ามาคือตัวตัว read read dir นะครับผม เรามาด้านบนลอง import ตรงนี้ดูนะครับผม ประกาศตัวแปรมารับว่า read dir sync read dir sync นะครับผม คือการอ่าน directory นะครับผม เราจะให้เขาอ่าน directory ในโฟลเดอร์ root เนี่ย อัตโนมัติ จากไหน จาก fs นะครับผม เป็นโมดูลที่ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผม เป็น default ของเขาอยู่แล้วนะครับผม อ่า import เข้ามาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวข้อที่สองของเรา แล้วใช้อย่างไร how to ใช้อย่างไรนะครับ เราก็ read เลย read dir sync เลย read อะไรนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ของเขานะครับ โฟลเดอร์ไหนที่เราจะต้องการให้เขา read โฟลเดอร์ root read แล้วทำอะไรนะครับผม เราก็จะเมื่อได้ข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์แล้ว เราก็จะ map map ก็เหมือนเป็นการ loop loop อ่านไฟล์อ่านอะไรข้างในนั้นเฉยๆนะครับอ่ะจริงไหมอ่ะลองดูนะครับผม ใส่ตัวแปรตรงนี้ตรงที่ read เนาะปึ๊บปึ๊บตรงนี้เป็น arrow function ผมจะลอง ผมจะลอง console log ตัวแปร r ดู ผมจะลอง console log ตัวแปร r ดู ได้อะไร อ่า มาแล้ว ได้ชื่อไฟล์ที่อยู่ข้างใน เอ พี ไอ ดอท เจ เอส เห็นไหมฮะ โอ้ เดี๋ยวขี้โม้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองสร้างอีกหนึ่งไฟล์สิ ตาม .js ชื่อผมเองง่ายๆ อ่า มาเห็นไหมฮะ เขาจะเข้าไป read directory นะครับผม แต่อ่าอันนี้ไฟล์นี้ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ไม่ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวก็ error กันหูตาแตก ผมลบทิ้งก่อนดีกว่า แสดงให้เห็นว่าอ่านได้ก็แล้วกันนะครับผม ผมลบทิ้งไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเขียนต่อตรงนี้ยังไม่จบนะครับผม ผมขออนุญาตจอใหญ่เนาะ เดี๋ยวโค้ดมันตก ปึ๊บ หลัง R หลัง หลัง console log ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผม ผมเอา console log ออกก่อนเนาะ ตรงฟังก์ชันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนใหม่ดีกว่า หลัง root นะครับ ก็ map map อะไร ใส่ตัวแปร ตัวนี้เป็นตัวแปรแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ arrow function ทำอะไรต่อนะครับผม เราก็จะให้เขานี่แหละนี่ app use นี่เห็นไหมฮะ app use ตุ๊ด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 อ่า เราก็จัดเลยนะครับผม เราจะให้เขาอ่านอัตโนมัติใช่ไหม use use อะไรนะครับ ผมก็จะใช้คำว่า เอ พี ไอ เหมือนเดิม จริงๆก็ก๊อปมาได้เลยนะ require require อะไร ที่อยู่ของไฟล์ root ตามด้วยตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต enter ลงมาใหม่เนาะ จะได้ไม่ตก ปั๊บ อ่า เดี๋ยวถึงตรงไหนเมื่อกี้ ข้างใน require router ตรงนี้นะครับ บวกด้วยพารามิเตอร์ของเราก็คือตัวแปร r ตัวแปร r ที่เราพิมพ์กันดูกันตอนแรกนะครับผม ตัวแปร r ก็คือตัว r ที่เขาไป read ในไฟล์ในโฟลเดอร์นะ ที่เราพิมพ์กันดูกันตอนแรกตรงนี้เนาะ ตรง เอ พี ไอ ดอท เจ เอส ตาม .js เนี่ยนะครับผม เนี่ยที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เสร็จหรือยัง อ่ะลอง run ดูจะได้รู้ได้หรือไม่ได้นะครับผม ผมลองเรียกใหม่ในโฟลเดอร์ root ตามด้วย เอ พี ไอ ใช่ไหมอ๋อ อันนี้ผ่านนี้ อ่าได้นะ ได้แล้วนะครับนี่อ๋อ เดี๋ยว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 ผมปิดตัวนี้ ผมปิดตัวเวอร์ชันแรกของเราก่อนนะครับ จะได้ทราบ เพราะเขาเหมือนกันเลย ผมเซฟเรียบร้อยเนาะ เซฟเรียบร้อย เขา restart เรียบร้อย เดี๋ยวผมลอง run ดูนะ เอ พี ไอ เอ พี ไอ รอยไถ อ่า โอเค ได้ใช้งานได้ ทีนี้เรามีกี่โฟลเดอร์ภายในโฟลเดอร์ root เนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่ง import แล้ว โค้ดเท่านี้เองนะครับ เท่านี้เองก็จบแล้วนะครับผม จบแล้วนะครับผม อ่ะ อันนี้ไฟล์ Server ผ่านนะครับผม เดี๋ยวไปไปดูไฟล์ เอ พี ไอ นิดนึง โอเค ได้ได้ได้โอเค very good เสร็จละ เกือบเสร็จละสำหรับ route นะครับ อี พี นี้นะครับ เราได้ import ตัว middleware นะครับ เข้าไปแล้ว สาม ตัวนะครับ สาม ประสานแนวรุกของเรานะครับผม แล้วก็ได้แยกไฟล์ เอ พี ไอ ไฟล์ route ตัวนี้ โฟลเดอร์ route นี้มามาข้างนอกแล้ว โค้ดเราจะได้ไม่รกนะครับผมสำหรับ อี พี นี้จะเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะพาทำเกี่ยวกับตัว controller นะครับ โค้ดตรงนี้เห็นไหมครับบางทียาวเหยียดเลยนะ เราจะไม่เขียนตรงนี้ เราก็จะแยกโฟลเดอร์นะผมเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ